สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ สำหรับเมนูนี้เราจะทำหมี่ผัดครับผมหรือว่าเส้นขนมจีนผัดเนี่ยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของเมนูนี้ครับก็จะประกอบด้วยเส้นขนมจีนนะครับผมที่เราเห็นกันตรงนี้แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยกระเทียมนะครับอันนี้เป็นน้ำมันพืช ซีอิ๊วหวานนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำเอ่อซีอิ๊วขาวครับขอโทษแล้วก็น้ำตาลครับ น้ำมันนี่เดี๋ยวผมจะใช้ส่วนหนึ่งใช้คลุกเส้นก่อนนะครับใช้คลุกกับเส้นก่อนแล้วก็ค่อยผัดครับนิดเดียวนะครับผม โอเคครับเราลงมือทำเมนูหมี่ผัดกันครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มทำหมี่ผัดนะครับหรือว่าเส้นขนมจีนเนี่ยนะครับผัดเราก็เอาเส้นขนมเอ่อเส้นหมี่เนี่ยนะครับมาคลุกกับซีอิ๊วหวานครับใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับผม คลุกเคล้าเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมาก ครับเราก็เริ่มต้นด้วยการผัดหมี่นะครับด้วยกระเทียม ลงไปในกระทะก่อนครับไฟอ่อนๆนะครับ
เดี๋ยว
เจียวให้พอหอมๆนะครับ ครับพอกระเทียมพอเหลืองๆหอมๆอย่างนี้นะครับก็ใส่เส้น หมี่ลงไปครับ ครับหลังจากที่เราผัดหมี่ได้สักครู่หนึ่งพอแห้งๆนะครับก็ปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ปรุงรสก็มีซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ นี่ครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับเมนูหมี่ผัดครับ ขนมเส้นผัดนี่ไม่เคยกินปกติเคยกินแต่กับ แกงเขียวหวาน ขนมจีนแกงเขียวหวานร้อนครับ ขออนุญาตชิมในกระทะนี้ครับ อืม ก็อร่อยดีนะครับ ใช้ได้ครับ อร่อยครับ เพิ่งเคยกินครั้งแรก นี่ครับ ขนมเส้น ผัดครับ ขนมเส้นนี่ก็คือขนมจีนนะครับ เมนูอาหารเหนืออีกหนึ่งเมนูครับผม